สวัสดีค่ะ จะมาแนะนำการเปิดโปรแกรม ArcMap 10 ArcCatalog และ ArcToolbox นะคะ อันดับแรกเปิดโปรแกรม ArcMap 10 ขึ้นมาค่ะ การเปิดโปรแกรม ArcMap 10 ทำได้ 2 วิธีค่ะ วิธีแรกกดที่ Start All Program ArcGIS เลือก ArcMap 10 ค่ะ วิธีที่ 2 เปิดโปรแกรม ArcMap 10 ที่หน้าจอเดสก์ท็อปได้เลยค่ะ รอโปรแกรมเปิดสักครู่นะคะ จากนั้นจะมีหน้าต่าง Getting Start นี้นะคะ ขึ้นมาเราสามารถกดปิดโค้ดปิดไปได้เลย หรือว่ากด Cancel ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะทำงานเก่าที่เราทำค้างไว้ เราสามารถเลือกงานจากหน้าจอนี้นะคะ แล้วกด Open ได้เลยค่ะ แต่ในที่นี้เราจะกด Cancel ไปก่อนนะคะ ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับโปรแกรม ArcMap 10 กันก่อนนะคะ โปรแกรม ArcMap 10 เป็นโปรแกรมที่ใช้แสดงภาพ การสอดแทรกข้อมูลเชิงพื้นที่ การสร้างแผนที่ รวมไปถึงการสร้างแบบจำลองต่างๆ ค่ะ ส่วนประกอบของโปรแกรม ArcMap 10 นะคะ ด้านบนสุดตรงแถบสีฟ้าๆนะคะ เรียก Title Bar ค่ะ แสดงชื่อแผนที่หรือชื่อไฟล์งานที่เรากำลังทำค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนนี้เราเรียกว่า Menu Bar ค่ะ เป็นแถบที่เป็นฟังก์ชันที่เราจะใช้งานนะคะ ต่อไปนะคะ แถบตรงนี้นะคะ เรียกว่า Toolbar ค่ะ เป็นแถบเครื่องมือที่เราใช้งานบ่อยๆนะคะ แต่ถ้าเครื่องมือที่เราต้องการใช้งานไม่ปรากฏอยู่ในแถบ Toolbar เราสามารถไปเรียกเครื่องมือออกมาได้ค่ะ โดยการคลิกขวาที่พื้นที่ว่าง ติ๊กเครื่องมือที่เราต้องการใช้ค่ะ อย่างเช่นเราจะใช้ Labeling เราก็คลิกเครื่องหมายถูกหน้า Labeling ค่ะ ก็จะขึ้นเครื่องมือที่เราต้องการใช้มาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ แถบด้านซ้ายมือของโปรแกรมนะคะ คือแถบ Table of Content ค่ะ เป็นแถบที่แสดงเป็นข้อมูลและสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ต่อไปแถบด้านล่างตรงนี้ค่ะ ที่เป็นตัวเลขนะคะ เราเรียกว่า Status Bar ค่ะ เป็นแถบที่บอกค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ค่ะ สังเกตได้ว่าเมาส์เลื่อนไปทางไหน ค่าพิกัดก็จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ ต่อไปพื้นที่ว่างสีขาวตรงกลางนะคะ เราเรียกว่า Display Area ค่ะ เป็นพื้นที่แสดงข้อมูลนะคะ ต่อไป Arc Catalog ค่ะ Arc Catalog จะอยู่ด้านขวามือของโปรแกรมนะคะ หรือเรียกว่า Catalog Window ค่ะ Catalog Window จะอยู่ด้านขวามือของโปรแกรม หากไม่มี Catalog Window ตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกที่แถบ Toolbar ค่ะ โดยเป็นกล่องสีเหลืองตรงนี้ได้ค่ะ หรือเราจะเข้าไปเลือกที่ Menu Bar ค่ะ คลิกที่ Windows ค่ะ เลือก Catalog ค่ะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปเป็นแถบ Search ค่ะ Search Window ตรงนี้นะคะ จะเป็นการคีย์ข้อมูล คีย์เครื่องหาเครื่องมือหรือว่าหาแผนที่นะคะ ที่เราต้องการใช้งานโดยไม่ต้องเข้าไปหาข้างในค่ะ แค่คีย์ข้อมูลก็จะหาให้แล้วค่ะ แต่ถ้าไม่มีแถบนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เราเข้าไปดูที่แถบ Toolbar ค่ะ ก็จะเห็นกล่องที่เป็นรูปโลกนะคะ คือกล่อง Search Window ค่ะคลิกเข้าไปก็เหมือนกันค่ะ หรือว่าเราจะไปดูที่แถบ menu bar คลิก Window ค่ะ เห็น Search ไหมคะ กดค่ะ ได้เหมือนกันค่ะ เราจะทำการ Auto Hide นะคะ ให้โปรแกรมให้ Search Window กับ Catalog Window อยู่ด้านขวามือของโปรแกรมตลอดเวลา ก็คือการปักหมุดนั่นเองนะคะ Catalog Window ก็ Auto Hide เหมือนกันค่ะ ก็จะอยู่ด้านขวามือของเราตลอดนะคะ ต่อไปเป็นการ Connect to Folder ค่ะ ให้เราเข้าที่ Catalog Window ค่ะ เลือกกล่องด้านบนตรงนี้นะคะ ที่เป็นเครื่องหมายบวก ก็คือ Connect to Folder ค่ะ ที่เข้าไปเราไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการเชื่อมข้อมูลค่ะ เลือกนะคะคลิกโอเคค่ะ ข้อมูลนั้นก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์ Connection ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่เราเลือกเมื่อกี้ค่ะ ต่อไปเป็นโปรแกรม ArcToolbox นะคะ ArcToolbox นะคะ จะอยู่ในแถบ Toolbar เช่นเดียวกันค่ะ เป็นกล่องเครื่องมือสีแดงๆตรงนี้นะคะ ArcToolbox นะคะ เป็นกล่องเครื่องมือค่ะ มีเครื่องมือหลายอย่างที่เราต้องการเลือกใช้ค่ะ ใน Search Windows เราก็สามารถค้นหาเครื่องมือที่เราต้องการได้นะคะ โดยไม่ต้องไปหาในนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่ากล่องเครื่องมือมีเยอะมากค่ะ ArcToolbox Windows นะคะ สามารถเปิดได้ที่ menu bar ก็คือเข้าไปที่ Geo Processing เลือก ArcToolbox ค่ะ ได้เช่นเดียวกันค่ะ โปรแกรม ArcToolbox นี้นะคะ เป็นเครื่องมือการใช้วิเคราะห์ข้อมูล GIS ชั้นสูงค่ะ เช่น การแปลงข้อมูลพิกัดค่ะ เราจะใช้ ArcToolbox ในการแปลงนะคะ นี่เป็นวิดีโอแนะนำโปรแกรม ArcMap 10 ของกลุ่มเรานะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของกลุ่มเราค่ะ